เหตุผลที่วันนี้เรามาพูดเรื่องไม่แย่งของของใครนะ ก็เพราะว่าเราอะไปดูคลิปหนึ่ง แล้วเราก็รู้สึกสงสารผู้หญิงคนหนึ่งมากเลยนะ คือ คือว่าก็มีเขาก็ ไปหลงรักผู้ชายที่หล่อมากอะนะ คือผู้ชายคนนี้เขาก็ เขาก็เคยมีแฟนมาหลายคนแล้วก็เป็นผู้หญิงสวยๆเลยนะ แล้วปรากฏว่าคือเขาก็เป็นคนหล่อแต่จน แล้วพ่อเขาก็พ่อผู้หญิงก็บอกให้ เลิกซะ เขาก็เลยเขียนจดหมายมาบอกผู้ชายคนนี้ว่าเลิก แล้วผู้หญิงผู้หญิงที่เราสงสารเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนกับผู้หญิงที่ให้ส่งจดหมายมานะ เขาก็เป็นคนส่งจดหมายมาให้ผู้ชาย แล้วก็ เขาก็รู้สึกเห็นใจผู้ชายอ่ะ เขาก็หลงรักผู้ชายคนนี้แหละ แล้ว คือ เขาก็พยายามจีบผู้ชายคนนี้นะ แล้วก็ ตอนแรกก็รู้สึกว่าผู้ชายก็ไม่ได้รักหรอก แต่ว่าเหมือนกับว่า พ่อผู้หญิงเขาก็มีอิทธิพล นะ เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็บีบทางการหน้าที่การงานแหละ ผู้ชายก็เลยต้องยอมจำใจแต่งงานด้วยอ่ะ แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับหน้าที่การงานด้วยนะ อืม ก็ พอแต่งไปได้สักพักนึงเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็อยากจะเลิกอะนะ อืม แล้วเขาก็บอกยื่นยื่นคำว่า เนี่ย ถ้าไม่มีลูกให้ภายใน อืม สองสามปีเนี่ย เขาก็จะเลิกนะ เขาก็จะหาคนใหม่ อืม ผู้หญิงคนนี้ก็พยายามทำให้ตัวเองมีลูกนะ ปรากฏว่าก็มีลูกกันแหละ แต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ไปเจอผู้หญิงอีกคนนึงในที่ทำงาน ก็เด็กกว่าผู้หญิงเด็กกว่ายี่สิบปีเลยนะ แล้วก็ ก็ผู้ชายอ่ะ คือผู้หญิงผู้หญิงคนเนี้ย ผู้หญิงที่เราสงสารเนี่ย คือที่เป็นเมียผู้ชายคนเนี้ย เขาเป็นผู้หญิงอ้วน แล้วอ้วนมากเลย แล้วก็ไม่สวย อืม เหมือนผู้ชายก็จำใจต้องแต่งอ่ะ เพราะว่า รู้สึกว่าจะโดนบีบทางการทำงานอ่ะ เขาก็อยากแบบว่ามีหน้าที่การงานที่มันก้าวหน้าขึ้น ก็เลยต้องยอมแต่งนะ แล้วปรากฏว่าเขาก็ไปเจอผู้หญิงอีกคนหนึ่งในที่ทำงาน ก็วัย ยี่สิบ ยี่สิบปีนะ ยังเด็กอยู่เลย ผู้ชายก็ ผู้ชายก็สี่สิบกว่า ก็แก่กว่ากันยี่สิบกว่าปีนะ แล้ว คือ เขาก็ รักกันแหละ แล้วผู้หญิงอ้วนเนี่ย เขาก็รู้นะ ผู้หญิงอ้วนที่เป็นเมียผู้ชายคนนี้รู้ เขาก็พยายามไปที่ทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่าพ่อผู้หญิง ผู้หญิงใหม่เนี่ย เขาก็เป็นผู้มีอิทธิพล เขาก็เลยบีบให้เลิกกัน อืม บีบทางด้านหน้าที่การงานหรืออะไรเงี้ยกดดันให้เลิกอะนะ ก็เลยต้องยอมเลิก แล้วก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนนึง อืม ผู้หญิงใหม่นี่แหละ ผู้ชายก็รักอยู่แล้วด้วยแหละ แล้วผู้หญิงอ้วนเนี่ย เขาก็ เขาก็มาเจอกับผู้ชายอีกครั้งหนึ่งนะ เขาก็ถามว่าผู้ชายอ่ะเคยรักเขาบ้างไหม แล้วผู้ชายก็อ้ำอึ้งนะ อืม แล้วหลังจากนั้นอ่ะ คือไม่กี่ปีอ่ะ ผู้หญิงอ้วนนี้เขาก็เสียชีวิตนะ อืม เขาก็เขาก็เสียชีวิตแหละ เหมือนกับว่าเขาคงตรอมใจมั้ง ก็เสียชีวิตด้วยวัยหกสิบกว่านะ ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตเพราะตรอมใจหรือว่าเสียชีวิตเพราะเป็นโรคอะไรแล้วก็ไม่รู้นะ เออ แล้ว แล้วผู้ชายก็ไม่ได้มางานเลยนะ อืม แล้วเพื่อนผู้หญิงก็เหมือนกับว่าก็ตำหนิว่าทำไมไม่มางานอะไรเงี้ย แล้วลูกของผู้หญิงคนเนี้ย ผู้หญิงอ้วนคนเนี้ย เขาก็เป็นโรคซึมเศร้า เขาก็เหมือนกับว่าพ่อก็ไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะ อืม เขาก็เลยทำให้ตัวเองจากไปอ่ะ อืม ก็ ตอนนี้ผู้ชายคนนี้ก็วัยเจ็ดสิบกว่าแล้วนะ แล้วก็อยู่กับเมียใหม่ อืม อยู่กับเมียใหม่ก็ เรามีความรู้สึกว่า คือถ้า ถ้าไม่มีมือที่สามอ่ะ มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะ แต่ว่า เราว่าก็ควรจะรอให้เลิกกันก่อนอะถึงค่อยให้เขาเลิกกันก่อนไปด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม ถึงค่อยไปมีความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันก็มันก็เกี่ยวกับอ่าดาราคนหนึ่งอะนะ เป็นดาราต่างประเทศแหละ อืม เขาก็เล่าเล่าต่อๆกันมาแหละ มันไม่ใช่เรื่องของชาวบ้านที่มาแต่งขึ้นนะ มันก็เป็นประวัติของดาราต่างประเทศคนหนึ่งอะแหละ อืม แต่เราก็ไม่ได้เอ่ยว่าเป็นใครหรือว่าไม่ได้เอ่ยว่าเป็นชาติไหนนะ เขาก็มาเล่าให้ฟังแล้วเราฟังแล้วก็หดหู่นะ เพราะเราก็เคยดูผลงานของทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยนะ อืม ผู้หญิงก็เป็นคนแบบนักแสดงดังเลยนะ แล้วก็เป็นตลกดังเลยแหละ อืม ก็เราดูแล้วเราก็รู้สึกห่อเหี่ยวสงสารเนาะ คือเราเราก็ไม่ได้ตามข่าวเขาเลยนะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเสียไปแล้วเนาะ เราเพิ่งมาดูว่า เอ๊ะ เขาเสียไปแล้วนะผู้หญิงอะไรเงี้ย คือซึ่งแบบเราดูแล้วเราก็รู้สึกจิตตกอะ่ะ เพราะว่าเราเคยดูหนังเขาเป็นหนังตลกอะ่ะ แล้วแบบเฮ้ยเราก็ชอบอะ่ะ เขาแสดงดีอะ่ะ แล้วเขาเป็นคนที่ผู้หญิงอ้วนเนี่ยนะ เป็นคนที่ดังมากเลยนะ อืม เป็นดังมากเลยอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ชอบดูผลงานเขาแหละ ก็สนุกดีอะไรเงี้ย อืม มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าสงสารเขาอะตอนแรกอะเราไม่รู้ว่าเขาเสียไปแล้วนะ เราก็ไม่ได้ตามผล เพราะเขาอยู่ต่างประเทศเนาะ เราก็ไม่ได้ตามผลงานเขาหรอก คือเราไม่ได้ตามประวัติอะไรเขาละเอียดหรอก อืม แล้วพอเรามารู้ว่าเขาเสียด้วยเหตุผลนี้อะไรเงี้ย ตอนแรกเราก็นึกว่าเขายังอยู่กับผู้ชายเป็น เอ่อ ผู้ชายก็เป็นนักแสดงอะแหละ เอ่อ ค่อนข้างมีชื่อเสียงแหละ แล้วก็ตอนแรกเราก็นึกว่าเขายังอยู่ด้วยกันเนาะอะไรเงี้ย แล้วพอเรามามาดูคลิปดูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าถึงประวัติ อืม เราก็เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเราก็นึกว่า แต่งงานเพราะว่าผู้ชายแต่งงานเพราะว่า รักคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ตอนแต่งหลายคนก็บอกว่าไม่เหมาะสมเลยนะ เพราะว่าผู้ชายหล่อมากเป็นนักแสดงที่ดังดังมากเลยนะ อืม แล้วก็เป็นระดับแบบระดับพระเอกเลยแหละ แล้วก็ดังมากอะไรเงี้ย แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนดังมากเลยนะ แต่ผู้หญิงคนนี้คือดังมาก่อนแล้วไง เขาก็เขาก็เล่ากันว่าเฮ้ยเหมือนกับว่าผู้ชายแต่งเพราะว่าอยากจะ เขาก็พูดพูดกันนะเหมือนกับว่าผู้ชายแต่งเพราะว่า อยากจะดังหรือเปล่า แต่เราก็ดูผลงานผู้ชายคนนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ชอบนะ ตามผลงานมานานเลยนะ เออ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบเขามากเลยนะ ในใน ในหนังอ่ะเขาเป็นสุภาพบุรุษมากเลยเป็นเล่นเป็นคนดีมากเลยนะ แต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย คือบางทีอ่ะในชีวิตจริง อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนในหนังก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาอาจจะไม่ได้เป็นสุภาพบุรุษเหมือนในหนังก็ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม ก็ ก็มันทำให้เรารู้สึกว่าเห็นใจนะ คือบางทีอ่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะ คืออันนี้ก็แค่เขาก็เล่าต่อๆกันมานะ อืม แล้วก็ ก็ตอนนี้ผู้ชายเขาก็มีความสุขดีนะ กับแฟนใหม่เขา ผู้ชายก็วัยเจ็ดสิบกว่าแล้วก็มีความสุขกับแฟนใหม่เขาแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเรื่องกรรมด้วยมั้ง อืม อาจจะเป็นเขาก็อาจจะเป็นคู่กับคนใหม่หรือเปล่า เขาก็เลยต้องไปอยู่คนใหม่ แต่ในประเด็นนี้มันก็ได้ข้อคิดตรงที่ว่า คือมันควรจะให้เขาเลิกกันก่อนไหม แล้วก็เข้ากันไม่ได้แล้วอ่ะ แล้วก็ให้ผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงอ้วนคนเนี้ย ก็เป็นนักแสดงตลกชื่อดังเลยนะ ให้เขาทำใจได้ก่อน เออ แล้วค่อยถึงไปคบกันหรือเลิกกันหรืออะไรหรือเปล่าปะอืม แต่ว่าในคลิปเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าพ่อผู้หญิงคนใหม่เขาก็มีอิทธิพลอ่ะ ก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เลิกกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะ เห็นเขาก็พูดพูดกัน แต่ว่า มันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ อืม บางทีสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เขาพูดพูดมาเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ อืม เขาอาจจะ อ่ายินดีเลิกกันเอง ก็ได้ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการว่า มาบังคับให้เลิกหรืออะไรก็ได้นะ บางทีมันก็อาจจะเป็นการพูดต่อๆกันมา ซึ่งเราก็ไม่เห็นว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราไม่เห็นก็อย่าเพิ่งไปเชื่อนะ อืม แต่ว่าพอเราได้ฟังแล้วเราก็รู้สึก รู้สึกสงสารเขาอะ อืม ตอนแรกเรานึกว่าเขายังไม่เสียนะ เราก็คิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่กับพระเอกคนเนี้ย อืม ยังอยู่ด้วยกันยังอะไรอย่างเนี้ย พอเรามาได้ฟังแล้ว อ่า แล้วพอมีงานศพ อ่า นักแสดงหญิงคนเนี้ย ตลกหญิงคนเนี้ยนะ ก็เพื่อนเพื่อน เพื่อนฝ่ายหญิงก็เหมือนกับตำหนิว่าทำไมไม่มางานศพอะไรเงี้ยเนาะ อืม แล้วผู้ชายเขาก็เหมือนกับบอกว่าเขาก็เหมือนกับมีเหตุผลอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยแหละ อืม ก็ บางเรื่องก็อาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงก็ได้นะ ก็ต้องฟังหูไว้หูนะ อืม แต่ว่า เราคิดว่ายังไงก็ควรจะให้เขาเลิกกันก่อนนะ แล้วก็ให้ผู้หญิงคนนี้ทำใจก่อน คือถ้ามันเป็นการแบบไปแย่งสมมุตินะ แล้ว เราว่ามันก็ไม่สมควรนะนะ อืม แต่ก็ไม่รู้ว่าแย่งหรือเปล่านะ แต่ว่า คืออย่างน้อยก็ควรจะให้ ผู้หญิงคนนี้ทำใจไปก่อน อืม ทำใจให้ได้ก่อนเลิกกันนานๆหลายปีแล้วอะ คือถ้าเขารู้ว่ามีแฟนอยู่แล้วก็ไม่ควรจะไปยุ่งหรือไปคบอะนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าถ้าเขามีความสุขกับแฟนใหม่ก็ยินดีกับเขาด้วยนะ แต่เราคิดว่าคือบางทีอะ ในความคิดเรานะ สมมุติว่าถ้าไปแย่งของคนอื่นมา เรารู้สึกว่าบางทีมันมีความสุขมันก็มีความสุขแค่ชาตินี้ชาติเดียวแหละ อืม บางทีชาติถ้ามี ชาติหน้า เราก็ต้องไปชดใช้กรรมในชาติหน้าเนาะ ถ้าเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมอะนะ อืม เพราะฉะนั้นก็อย่าเห็นแก่ตัวจนไปแย่งของของใครนะ ของใครเขาก็รักของเขาอะนะ อืม